สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกๆท่านเลยนะพี่นะวันนี้มาอยู่กับผมแล้วนะพี่นะ <coughs> น้องห่างหายไปหลายวันเลยเนาะพี่เนาะไปหาพระมานะพี่นะเขาให้ไปเอามานะพี่นะไปหลายวันเลยนะพี่นะไป สามสี่ วันเลยนะพี่เดินทางไกลเลยนะพี่นะรอบนี้ อ่าวันนี้ก็มาให้ชมแล้วนะพี่นะใน อี พี ที่หกสิบเจ็ดนะพี่ ใครชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาได้เลยนะพี่นะราคาเริ่มต้นนะครับพี่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับพี่นะค่าจัดส่งเหมาๆเลยห้าสิบบาทนะพี่วันนี้มีมาเยอะมากนะพี่นะมีหลากหลายรายการเลยเนาะพี่เนาะมีทั้งรู้และจักแล้วก็ไม่รู้จักนะพี่นะ แล้วก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้รับชมกันด้วยนะพี่นะวันนี้เนาะ ใน อี พี ที่หกสิบเจ็ด <coughs> ส่วนอันนี้นะพี่นะจะเป็นช่องทางการติดต่อน้องเลย ช่องทางเดิมเลยเนาะพี่เนาะ นี่ครับช่องทางนี้เลย อิสระพระทั่วทิศนะครับสนใจโทรศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า สองนะพี่นะ นี่นะครับช่องทางนี้เลย <coughs> นะพี่นะใน อี พี ที่หกสิบเจ็ดราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทเนาะพี่เนาะเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาเรามารับชมกันเลยดีกว่าเนาะพี่เนาะ วันนี้มีมาแบบสวยๆมากเลยนะพี่นะมีทั้งอันนี้ด้วยนะของหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่นะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะพี่เนาะ หลวงปู่ทิมนะครับพี่นะเป็นตลับสีผึ้งนะพี่นะเป็นงานไม้นะพี่นะ เป็นไม้นะพี่ <coughs> อ่าแล้วก็มีพวกเงินจีนเงินอะไรด้วยเนาะพี่เนาะ มาเรามาชมกันองค์ที่หนึ่งเนาะพี่เนาะ ขยายภาพแป๊บหนึ่งนะครับพี่นะ หายไปหลายวันเลยนะพี่เนาะ อ่ะ นี่นะครับรายการที่หนึ่งนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะ วัดเขาบันไดอิฐนะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญทองแดงนะพี่นะกระไหล่ทองนะพี่นะ เหรียญทองแดงนะพี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ ได้มาแบบ แจ่มเลยพี่ เรามาชมกันต่อไปรายการที่สองนะพี่นะนี่ พระสมเด็จนะพี่รายการที่สองนะเป็นพระสมเด็จ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะ นี่นะครับ เรามาชมกันต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามนะพี่นะอันนี้เป็นหลวงปู่หมุนนะพี่นะ นี่นะครับสิงห์กับลูกประคำเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ ของหลวงปู่หมุนนะพี่นะ สิงห์หลวงปู่หมุนนะพี่นะนี่ด้านหลังนะพี่ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะรายการที่สามเอาเรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะ เลี่ยมจับขอบโบราณนะพี่นะวันนี้ได้มาเยอะมากเลยนะพี่บ้านหลังนี้เนาะ <coughs> ที่หายไปหลายวันนะพี่นะไปหลายบ้านเลยนะพี่นะเขาให้ไปเอานะพี่นะน้องก็นัดเข้าไปเนาะ <coughs> เดินทางยาวเลยเหนื่อยเลยกลับมาเมื่อวานนะพี่นะ พักหนึ่งวันแล้วก็มาลงวันนี้ อ่ะเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะคุกเข่านะพี่ สองห้า หนึ่งเจ็ดใช่ไหมพี่หรือศูนย์เจ็ด นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่ห้า ใครชอบมาเอาไปได้เลยเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่หก ปิดตานะพี่นะเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดนะพี่นะ นี่นะครับปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดนะครับพี่ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่เนาะ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่เจ็ดเดี๋ยวน้องปรับมุมกล้องใหม่แป๊บนึงเนาะพี่เนาะมันเหินขึ้นไป รายการที่เจ็ดนะพี่นะต่อไปอ่า เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะเหรียญกระไหลนะครับพี่นะ สองสี่หกหกนะพี่เหรียญกระไหล รายการที่เจ็ด อ่ะเรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่แปดราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเลยนะพี่นะ รายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะพี่นะ ค่าจัดส่งเหมาๆเลยห้าสิบบาทนะพี่นะราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท มีหลายราคานะพี่นะวันนี้มี อี พี พิเศษมี <coughs> ราคาแตกต่างด้วยเนาะพี่เนาะ รายการที่แปดนะพี่นะเอามาชมกันต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าอ่ามางานเลี่ยมกันบ้างนะพี่นะงานเลี่ยมเป็นหลวงพ่อทบนะพี่นะ งานเลี่ยมนะครับพี่พร้อมคล้องคอเลยนะพี่นะ งานเลี่ยม เรามาดูงานเลี่ยมกันบ้างนะพี่นะ รายการที่เก้านะพี่นะหลวงพ่อทบเอามาชมกันต่อไปรายการที่สิบเป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่นะครับแหวกม่านหลวงพ่อกวยพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ชัดเลยเนาะพี่เนาะนี่ ด้านหลังนะพี่รายการที่สิบ เรามาชมกันต่อไปรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อแดงนะพี่นะ ด้านหลังนะพี่ อ่ะเรามาชมกันต่อไปรายการที่สิบสองรายการที่สิบสองเอาเป็นอะไรดี อ่ะนี่ พระปิดตาพังพระการนะพี่นะนานๆจะมาทีนะพี่นะ นี่นะครับนานๆจะได้มาทีนะพระปิดตาพังพระการรายการที่สิบสอง นะพี่นะ สวยๆเลยนะพี่ เรามาชมองต่อไปรายการที่สิบสามรายการที่สิบสามเป็นนี่นะครับ สมเด็จจิตรลดานะพี่นะ สมเด็จจิตรลดานะพี่นะอันนี้เอามา ผิดองค์นะพี่เนาะไม่เป็นไรขายไปหนึ่งร้อยก่อนก็ได้เนาะพี่เนาะหยิบผิดเนาะ จริงๆจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับพี่นะ รายการที่สิบสามนะพี่นะ <coughs> เรามาชมต่อไปรายการที่สิบสี่นะพี่นะนี่ รายการที่สิบสี่เป็นพระเนื้อผงนะพี่นะ หลวงปู่ทิม นะพี่ นี่นะครับหลวงปู่ทิมนะพี่นะรายการที่สิบสี่ งานเลี่ยมสีน้ำตาลเข้ากับพระเลยนะพี่นะ สวยๆเลยรายการที่สิบสี่นะ เรามาชมต่อไปรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่นะ เป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่รายการที่สิบห้า เรามาชมต่อไปรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกเอาเป็นอะไรดีนี่ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่ รายการที่สิบหก ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ เป็นเหรียญกระไหลทองนะพี่นะอาจารย์ฟั่นนะพี่ เหรียญกระไหลทองอาจารย์ฟั่นนะครับ ด้านหลังนะพี่รายการที่สิบเจ็ด อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะพี่นะ เป็นพระขุนแผนนะครับพี่นะหลวงปู่ทิม อี พี พิเศษวันนี้มีหลายราคาเลยนะพี่นะ อ่ารายการที่สิบแปดเอาเรามาชมกันต่อไปรายการที่สิบเก้านะพี่นะ รายการที่สิบเก้านะพี่ รายการที่สิบเก้านะพี่นะนี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะอาจารย์โล นะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่น ด้านหลังนะครับ รายการที่สิบเก้าเอาเรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะพี่นี่นะ วัดตะเขานะพี่นะเป็นเหรียญวัดตะเขานะพี่นะ อ่าด้านหลังนะครับพี่ รายการที่ยี่สิบใครชอบเอาไปได้เลย เอามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ เหรียญลงดำนะพี่นะ ด้านหลังนะครับพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ด ดูด้านหน้าใหม่ชัดๆ อ่ะเราไปชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองเอาเป็นอะไรดีเอาเป็นอันนี้เนาะพี่เนาะ รายการที่ยี่สิบสองนะพี่นะเป็น อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อเที่ยงไหมพี่ นี่นะเป็นรูปหล่อนะพี่นะ อ่านี่นะครับพี่ รายการที่ยี่สิบสองเราไปชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบสามอันนี้เป็นสิงห์นะพี่นะ สิงห์นะครับหลวงพ่อไฉนะพี่นะ อ่านี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ แค่กรอบก็คุ้มแล้วเนาะพี่เนาะ เราไปชมกันต่อไปนะพี่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อพรหม รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะพี่ด้านหลังนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ เรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะ รายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ขาวนะครับ รายการที่ยี่สิบห้า อ่าชัดไหมเราไปชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบหก เป็นเหรียญลงดำอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ ใครชอบองค์ไหนชอบถูกใจองค์ไหนทักมาโทรมาได้เลยนะพี่นะ ยังอยู่ในราคาเริ่มต้นอยู่นะพี่นะจะมีราคาแตกต่างนะพี่นะ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่นะเป็นเหรียญนะพี่ หลวงพ่อเงินนะพี่นะรายการที่ยี่สิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อเงิน ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดเอาเป็นอะไรดีนี่ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกลาหลงนะพี่นะลงยานะพี่นะ นี่นะครับเป็นเหรียญทองเหลืองนะพี่นะ อ่ะเรามาชมองต่อไปรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ อ่าด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่สามสิบนะพี่นะ รายการที่สามสิบนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะ หน้ากาก สีทองนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะหน้ากากทอง ด้านหลังนะพี่รายการที่สามสิบ เรามาชมองต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะพี่นะ วัด หลวงพ่อแก้ว งานเลี่ยมกรอบอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่ดูงานสวยๆเลยนะพี่เนาะ กรอบก็อาจจะถลอกนิดหน่อยเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดอ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่สามสิบสอง รายการที่สามสิบสองเป็นหลวงพ่อปานนะพี่นะหนุมานแบกแท่นนะพี่ หลวงพ่อปานหนุมานแบกแท่น ด้านหลังนะพี่ รายการที่สามสิบสองนะครับ อ่าเราไปชมกันต่อไปรายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามเอาเป็นเหรียญก่อนเนาะพี่เนาะ เหรียญนะพี่นะหลวงพ่อแดงนะพี่ เหรียญเล็กนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่านี่นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแดงเนาะพี่เนาะ รายการที่สามสิบสามเอาเราไปชมต่อไปรายการที่สามสิบสี่ เหรียญหลวงพ่อแซมนะพี่นะรายการที่สามสิบสี่วัด ฉลองภูเก็ตนะพี่นะ สองสี่เก้าเจ็ด รายการที่สามสิบสี่ ค่ะเราไปชมองต่อไปรายการที่สามสิบห้าเป็นวัดบ้านแหลมนะพี่นะ วัดบ้านแหลมรายการที่สามสิบห้า นี่นะครับ ใครชอบโอ้ยเอาไปได้เลยนะพี่นะ วัดบ้านแหลมรายการที่สามสิบห้า เรามาชมองต่อไปรายการต่อไปรายการที่เท่าไหร่สามสิบหก เป็นเหรียญนะครับ โชคดีหลวงพ่อเกษมนะพี่นะ นี่นะครับ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษม เหรียญใหญ่นะพี่นะ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะรายการที่สามสิบหก เราไปชมต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะพี่นะเดี๋ยวน้องแกะถุงก่อน เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเหรียญหัวใจนะพี่นะนี่ เลี่ยมกรอบไปสวยๆวิ่งๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับ เหรียญหัวใจนะพี่นะรายการที่สามสิบเจ็ดหลวงพ่อเกษม เรามาชมองต่อไปรายการที่สามสิบแปด เป็นนางพญานะพี่นะพิมพ์ใหญ่ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบเก้า รายการที่สามสิบเก้าเอาเป็นอะไรดี นี่ รายการที่สามสิบเก้านะพี่นะนี่นะครับ <coughs> ด้านหลังนะพี่นะเป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะพี่นะนี่นะครับ รวยเศรษฐีรายการที่สามสิบเก้านะพี่นะ เลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะ เราไปชมกันต่อไปรายการต่อไปรายการที่สี่สิบนี่นะครับ รายการที่สี่สิบอันนี้เขาเรียกว่าพระอะไรนะโสธรไหมพี่ ด้านหลังนะครับ รายการที่สี่สิบเนาะเลี่ยมสีน้ำเงินอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการที่สี่สิบเอ็ดนะพี่นะเป็นเหรียญนะพี่นะนาคปกหลวงปู่ทิมนะพี่ เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ รายการที่สี่สิบเอ็ด ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบสองรายการที่สี่สิบสองนะพี่นะ เขาซีนมาให้อย่างนี้เนาะพี่เนาะ แกะ รายการที่สี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะพี่นะวัดสวนขัน รุ่นที่หนึ่งนะพี่ เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะพี่นะ รายการที่สี่สิบสอง อ่ะเรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบเท่าไหร่นะสี่สิบสาม ปิดตาน้ำเต้านะพี่นะนี่ ปิดตาน้ำเต้านะพี่นะหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบนะพี่ รายการที่สี่สิบสาม อ่าด้านหลังครับ เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่สี่สิบสี่ รายการที่สี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะวัดเชิงเลน เหรียญสวยนะพี่นะเลี่ยมกรอบถักเชือกนะพี่เนาะ นี่นะครับ รายการที่สี่สิบสี่ เรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบห้า รายการที่สี่สิบห้านะพี่นะเป็นเหรียญนะพี่นะ กรมหลวงชุมพรนะพี่นะเหรียญกลมนะพี่นะนี่ เหรียญกลมใหญ่นะพี่นะกรมหลวงชุมพรรายการที่สี่สิบห้านะพี่นะ นี่นะครับด้านหลัง มาชมองค์ต่อไปนะพี่อันนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่อ่า สี่สิบหก เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นะเนื้อเงินนะพี่ รายการที่สี่สิบหก ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด รายการที่สี่สิบเจ็ดนะพี่นี่นะครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะพี่มีต่อโค้ดตรงนี้ว่าเจริญด้วยเนาะ นี่ครับ องค์ใหญ่นะพี่นะรายการที่สี่สิบเจ็ด ด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญปู่แพ้วนะพี่นะรายการที่สี่สิบเจ็ด เราไปชมบ้างต่อไปนะพี่นะรายการที่สี่สิบแปดนะพี่ เป็นพระสมเด็จนะพี่นะรายการที่สี่สิบแปด ด้านหลังนะพี่นะด้านหลัง อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า รายการที่ สี่สิบเก้า นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่ ยังอยู่ในราคาหนึ่งร้อยบาทอยู่เนาะพี่เนาะราคาเริ่มต้นเลยเนาะพี่เนาะ ราคาเริ่มต้นเลยค่าจัดส่งเหมาๆห้าสิบบาท เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะในราคาอ่ายังอยู่ในราคาหนึ่งร้อยอยู่เนาะพี่เนาะ นี่นะครับ เหนือดวงนะพี่นะ รายการที่ห้าสิบ เหรียญเหนือดวงนะพี่รายการที่ห้าสิบ อ่าเป็นเหรียญลุงนะพี่เนาะอ่า นี่นะครับ รายการที่ห้าสิบอ่าเรามาชมองค์ต่อไปในราคา อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเพิ่มมาห้าสิบบาทเนาะพี่เนาะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่ นี่นะเป็นเหรียญอ่าไม่ใช่เหรียญเนื้อผง หลวงปู่ทวดนะพี่นะเนื้อผงหลวงปู่ทวดนะพี่อ่านี่นะ เนื้อผงหลวงปู่ทวดนะพี่นะเนื้อว่านนะพี่พิมพ์กรรมการนะพี่เนาะ อ่าถักลวดทองแดงนะพี่นะหรือว่าถักลวดธรรมดา เหมือนลวดทองแดงอ่าเป็นลวดทองแดงนะพี่นะ ดูข้างนอกนะพี่เป็นลวดทองแดงนะพี่นะรายการที่ห้าสิบเอ็ดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะพี่นะมีสององค์ด้วยกันนะพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะ มีสององค์ด้วยกันนะพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ อ่านี่นะครับด้านหลัง อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบสามนะพี่นะ รายการที่ห้าสิบสามเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพลวงนะพี่นะ นี่นะครับ เนี่ยเลี่ยมกรอบอย่างนี้จริงๆจะเป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะเมื่อกี้ อ่าหยิบผิดไปก็ไม่เป็นไรเนาะพี่เนาะอยู่แถวบนๆเลย นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะพี่นะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เราไปชมองค์ต่อไปนะพี่นะเป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่นะ สายลพบุรีนะพี่นะ เนื้อสำริดเงินนะพี่รายการที่ห้าสิบสี่ รายการที่ห้าสิบสี่นะครับพี่นี่ด้านหลัง อ่าชัดไหม อ่าเราไปชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้านะพี่นะ รายการที่ห้าสิบห้าเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่นะเตารีดนะพี่ เลี่ยมกรอบไปอย่างนี้เลยนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่นะเตารีด นี่นะครับ ตัวอักษรคมนะพี่นะ รายการที่ห้าสิบห้าเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เราไปชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบหกนะพี่ รายการที่ห้าสิบหกนะพี่นะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะพี่นะ วัดบางคลานนะพี่นะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะพี่นะ นี่ อันนี้เป็นอ่าเงินจีนนะพี่นะ นี่นะครับเงินจีนนะพี่นะเขามีให้วัดอยู่เนาะพี่เนาะนี่วัดยังไง ปึ๊บ เดี๋ยวน้องเลื่อนแป๊บหนึ่งเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ เหรียญใหญ่นะพี่นะไม่ใช่เหรียญเล็กนะพี่นะเหรียญใหญ่อยู่เนาะ นี่นะ อึ๊บ นี่นะครับ เขามีบอกอยู่เนาะพี่เนาะว่ายังไงอะไรเท่าไหร่ยังไงเนาะพี่เนาะ สแกน คิว อาร์ Code ขึ้นนะพี่นะขึ้นนะครับ สแกนติดนะพี่นะว่าเป็นของจีนนะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่ห้าสิบเจ็ดเนาะพี่เนาะสแกนติดหมดเลยนะพี่นะ นี่นะครับห้าสิบแปดนะพี่ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะ เก็บสะสมไว้ได้เลยเนาะพี่เนาะ น้องเก็บสะสมไว้แล้วนะพี่นะ แล้วอันนี้มาแบ่งต่อเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ เก็บสะสมไว้นะพี่นะสวยๆนะพี่เนาะนี่ รายการที่ห้าสิบแปดนะพี่นะสวยๆเลย อ่ะเราไปชมองต่อไปนะพี่นะสิ้นสุดในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่เนาะ สิ้นสุดแล้วเนาะพี่เนาะองค์สุดท้ายในใน อี พี เอ้ยใน รายการที่ห้าสิบแปดเนาะพี่เนาะเดี๋ยวน้องเขียนไว้ก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รายการสุดท้ายนะครับพี่นะรายการที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะต่อไปจะเป็นราคาแตกต่างแล้ว ต่อไปราคาแตกต่างนะพี่นะ เดี๋ยวน้องเขียนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะงงราคาพี่วันนี้มีหลายราคา อ่ะ อันนี้จะเป็นราคาห้าร้อยบาทนะพี่นะเป็น อ่าเสือหลวงพ่อปานนะพี่นะเขี้ยวแกะนะพี่นะเป็นเขี้ยวแกะ พร้อมใบนะครับพี่นะ นี่นะครับเขี้ยวแกะนะครับพี่นะ อ่านี่นะครับ เอาไปในราคาอ่าห้าร้อยบาทนะพี่นะ เป็นเขี้ยวแท้นะพี่นะแกะนะพี่นะ นี่นะครับมีใบพร้อมนะพี่พระตรงแน่นอนนะพี่นะ อ่ะดูได้เลย ตรงปกไม่จกตานะพี่นะนี่ รายการที่ห้าสิบเก้านะพี่เนาะรายการที่ห้าสิบเก้า นะครับพี่ใครขอดูภาพเพิ่มเติมได้เลยนะพี่นะ ราคาแพงๆนะขอดูได้เลย อ่ะเขียนไว้แล้วเนาะพี่เนาะ เรามาชมองต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้นะพี่นี่ เป็นไม้ชิ้นเดียวนะพี่นะอึ๊บ นี่ เป็นไม้ชิ้นเดียวนะพี่หลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่นะครับ หลวงปู่ทิมนะพี่นะเป็นไม้ชิ้นเดียวเลยนะพี่นะดูนะครับพี่เป็นงานชิ้นเดียวนะพี่นะอ่า เป็นงานชิ้นเดียวเลยนะพี่นะลายไม้ลายลายตรงกันเป๊ะเลยนะพี่นะเป็นงานชิ้นเดียวนะพี่นะเขียง คล้ายๆอ่าเป็นตลับสีผึ้งอ่าใช่ใช่เป็นตลับสีผึ้งนะพี่นะหลวงปู่ทิมนะพี่นี่นะยันปู่ทิม นี่นะครับ ตัวอักษรนะพี่นะ นี่ มีเขียนไว้หมดเลยนะพี่นะนี่นะครับ จังหวัดระยองนะพี่นะวัดละหารไร่เนาะพี่เนาะนี่นะ อ่า ข้างหลังก็มีจานนะพี่นะ นี่นะครับพี่อืม นี่นะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะพี่ มีหมดเลยนะพี่นะข้างในจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ ในรายการสุดท้ายของวันนี้นะพี่นะ นี่นะครับเป็นที่เปิดแบบนี้พี่เป็นตลับสีผึ้งนะพี่นะ ผมไปได้มานะพี่อึ๊บนี่นะ ใครชอบนะพี่นะตลับสีผึ้งนะพี่ดูได้เลยนะพี่นะ เป็นตลับสีผึ้งนะพี่ นี่นะครับ มีพระทุกรูปแบบเลยนะพี่นะทุก เป็นเนื้อผงนะพี่นะเป็นของเนื้อผงนะพี่นะ นี่นะครับ อ่า มีหนุมานด้วยนะพี่นะ นี่ครับ นี่นะครับ ของหลวงปู่ทิมนะพี่นะรายการสุดท้ายในราคา หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ ในราคา หนึ่งพัน บาทนะพี่นะรายการสุดท้ายนะพี่ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะใครชอบเอาไปได้เลยรายการสุดท้ายนะพี่ละ ราคา หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ รายการที่หกสิบนะพี่นะใครสนใจโทรมาทักมาได้เลยช่องทางนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับ สนใจโทรมาทักมาได้เลยนะช่องทางนี้ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า สอง นะพี่นะสำหรับใน อี พี ที่หกสิบเจ็ดน้องก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากนะครับผม